ขอชื่นชมนักเรียนนะครับที่ตั้งใจ แล้วก็ใส่ใจกับงานชิ้นนี้หลายคนก็ที่ถามคำถามสั้นๆบนเวที ก็เชื่อว่าโอกาสอย่างนี้ไม่มีใครหยิบยื่นมาให้ อยากจะเรียนด้วยซ้ำไปว่าต่อให้มีเงินแสนเรียนหลักสูตรนี้ ก็ไม่มีโอกาส มีมืออาชีพทำให้ครบวงจรขนาดนี้ สิ่งที่ผมอยากจะฝากนักการสื่อสารไปนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตาม จะทำอะไรก็ตาม ประเทศไทยเป็นของคุณ คุณมีส่วนอย่างมากในการที่จะนักการเมืองที่คลุกคลีกับประชาชนมานาน แล้วก็เป็นผู้ที่สนใจด้านตลอดชีวิต คุณสามารถสร้างสะสมองค์ความรู้เกร็ดทั้งหลาย ได้ตลอดชีวิตเพื่อนำมาใช้ในการทำงาน ข้อที่สองที่เกิดประโยชน์มากคือ ข้อมูลทุกชิ้นมีวันหมดอายุ แล้วก็หมดอายุนั่นเหมือนกับยาครับสำหรับข้อมูลการสื่อสารนั้น บางครั้งอาจจะบอกว่าวันเดียวก็